สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ วันผมนพภูมิแซ่ตั้งวันนี้ขอนำเสนอคุณผู้ชมนะครับ นี่เป็นพลอยทับทิมหลังเบี้ยนะครับ ของประเทศโมซัมบิกไม่ผ่านความร้อนการอบการเผานะครับ เห็นไหมครับมีเหลือบสตาร์เกือบเป็นดาววิ่งรอบพลอยนะครับ นะครับ สวยมากนะครับ นะครับ สีแดงกุหลาบอ่อนสวยข้อสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ ผมจะชั่งน้ำหนักให้คุณผู้ชมชมนะครับ หนัก สิบจุดแปดศูนย์ กะรัตนะครับ ถือว่าเม็ดใหญ่นะครับ นำไปใส่เสริมบารมีหายากนะครับ เพราะตอนนี้นะครับ พลอยธรรมชาติหายากนะครับ เม็ดนี้ไม่ผ่านความร้อนนะครับ นะครับ ใส่แล้วจะ มีพลังขึ้นแม่เหล็ก พลังชีวิต นะครับ อย่างน้อยใส่แล้วก็บำรุงเลือดช่วยสุขภาพดีดึงโชคดึงลาภนะครับนะครับ และสรรพคุณพลอยทับทิมนะครับ มหาศาลนะครับนะครับ จะจะจะช่วยเสริมบารมีในสิ่งดีๆ ที่คนเราต้องการมีครบข้อจักรวาลนะครับ ผมอธิบายสั้นๆนะครับ เพราะที่มีสรรพคุณเยอะเพราะทับทิมเป็นราชาแห่งพลอย และพลอยพลอยเม็ดนี้หายากนะครับ เพราะหนักตั้งสิบกะรัตจุดแปดแปดศูนย์กะรัตนะครับ เห็นไหมครับ เกือบมีสตาร์นะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ คุณผู้ชมสนใจก็โทรศัพท์ติดต่อผมได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นำไปเสริมบารมีทำหัวแหวนอะไรไม่ผิดหวังนะครับ เพราะหายากนะครับ เพราะเป็นพลอยธรรมชาติสีแดงกุหลาบอ่อน แล้วเรียนผู้ชมเมื่อมาชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ ไปติดตามดูที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับเลยเฉพาะคุณผู้ชมชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลก ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร และข้อสำคัญใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อ search Google ถามนะครับเลยเฉพาะผ้าปางต่างๆนะครับ แกะด้วยราชาพลอยทับทิมชาติหรือทับทิมสตาร์เพลินสตาร์แพงๆอย่างยากนะครับ ไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไม่มีคำว่าผิดหวังมีไม่ต่ำกว่า หกสิบ องค์นะครับ อลังการมากนะครับ ผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คลิปแล้วยังมีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกจำนวนเยอะนะครับ เรียนผู้ชมไปติดตามชมนะครับ แล้วผมจะบอกข่าวลีนะครับ เมื่อไปชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ เพียงแต่ท่านรู้จักมหาเศรษฐีช่วยติดต่อพระปางต่างๆของผมตามที่ผมเรียนผู้ชม เมื่อ search Google ถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแก่ด้วยพลอยธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับ นะครับ ไม่ต่ำกว่าหกสิบองค์นะครับ เพียงแต่นำคลิปวิดีโอใน YouTube ผมนะครับ ไปให้คนรวยดูเผื่อเขาถูกใจเขาเชิญคุณผู้ชมก็ได้เงินมหาศาลผมให้คุณผู้ชม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะแต่ละองค์ราคาสูงนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับ ถูกใจอะไรไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับ ส่วนส่วนเม็ดพลอยหลังเบี้ยเม็ดนี้สวยมากนะครับนะครับ หายากนะครับ เพราะหนักตั้ง สิบจุดแปด กะรัตนะครับนะครับ สีแดงกุหลาบ กุหลาบสวยมากนะครับ ผมให้เชิญไม่แพงนะครับ สนใจก็โทรเช็คราคาผมได้นะครับ เนื้อพลอยโปร่งใสนะครับ ตระกูลเดียวกับพลอยประเทศโมซัมบิกนะครับร้อยห้าสิบห้า จุดสองสองกะรัตที่ขายสีนี้นะครับขายหมื่นสองพันล้านล่าสุดประมูลไปนะครับที่นิวยอร์กนะครับ